สวัสดีครับ เรามาดูวิธีถักเชือกเทียนรอบกรอบพระกันนะครับ อันนี้ก็ จะถักรอบกรอบพระองค์นี้นะครับ ของลูกค้าสั่ง นะ ก็ ถักด้วยเนี่ยเชือกสีส้มเพื่อจะให้เข้ากับสาย คออันนี้ อันนี้ก็ทำเป็นสายคอสีนี้ ก็เลยเอาสีส้มเข้ากันดี ก็วิธีถักก็ทำแบบนี้นะครับผม พอเราถักนี่เสร็จแล้วเราก็จะได้ไปประกอบกับพระที่เราเลี่ยมไว้ ถักไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าความยาวจะตามที่เราต้องการ จะพอดีกับพระ นี่ก็เป็น งานของลูกค้าคนไทย เป็นชิ้นงานของลูกค้าคนไทย ก็จะรับทำหมดนะครับ ทั้งเลี่ยมกรอบพระพลาสติก และก็ถักเชือกเทียนรอบกรอบพระ หรือว่าเครื่องรางของขลังต่างๆ ถักรอบตะกรุด เอ่อ ตะกรุดก็ทำได้นะครับ แล้วก็จะเป็นสายสร้อย สายคอที่เกี่ยวกับไอ้งานถักงานเนี่ยของเชือกเทียน ก็จะทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสายแขน สายเอว ถักเบี้ยแก้ก็ทำได้หมดเลยนะครับ ทำได้หมดเลย ถักรอบตะกรุดก็ได้ แล้วแต่ งานที่ลูกค้าเอามาทำนะครับ ก็จะทำทุกอย่าง งานถักทำได้ทุกอย่างเลย มันก็ไม่ยากอะไรนักหนานะงานถักถ้าว่าเรารู้วิธีถักแล้วนะครับมันก็ง่าย แต่ถ้าว่าเรา ยังไม่รู้วิธีถักก็ยากอยู่ <laughs> สำหรับอภิญญาแล้วมันง่ายแล้วนะ ก็โอเคนะครับผม ถ่ายเพื่อนได้ชมกันแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับผม สวัสดีครับ